วันนี้เราจะมาตอบคำถามนี้นะคะว่าพี่สาทำยังไงถึงไม่มีผมแบบ wet fuzzy คะเหมือนของเรามันเกิดตั้งแต่หลังจับลอนเลยค่ะ ผม wet fuzzy ในที่นี้ก็คือในขณะที่คุณกำลังเซ็ตผมเนี่ยเส้นผมของคุณเนี่ยมันมีน้ำไม่เพียงพอนั่นเอง ปัญหานี้แก้ไม่ยากค่ะมี 3 ปัจจัยหลักๆก็คือ 1. ต้องให้มั่นใจว่ามีน้ำเพียงพออยู่ในเส้นผม ในขณะที่คุณกำลังจะเซ็ตผม 2. แบ่งผมออกเป็น section เล็กๆ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เข้าไปในเส้นผมได้ง่ายขึ้น 3. อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือผลิตภัณฑ์ที่คุณจะใช้ในการเซ็ตผมเนี่ยควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะแถมเคล็ดลับให้อีกแนะหนึ่งนะคะ ก็คือตอนที่คุณจะใส่ผลิตภัณฑ์เข้าไปในเส้นผมเนี่ยต้องให้ผมเปียกถูกไหมแต่ไม่ต้องถึงกับขนาดน้ำหยดติ่งนะ เพราะว่าถ้าเปียกแบบน้ำหยดติ่งๆเนี่ยผลิตภัณฑ์มันจะไปกับน้ำหมดค่ะ ลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะ ครั้งหน้าเวลาที่คุณเซ็ตผมให้มั่นใจว่า 1. มีน้ำในเส้นผมเพียงพอ